เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันที่ออกอากาศคลิปนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อยากจะนำเรียนถึงเรื่องนโยบายในการจัดการถ่ายทอดนำเสนอข้อมูลต่างๆ เพื่อให้ท่านผู้สนใจได้กรุณาพิจารณา ผมมีหลักการไม่ว่า ต้องการนำเสนอให้แก่ผู้ที่มีปัญญา มีความรู้มีความคิดเพียงเท่านั้น ไม่มีเจตนาใดๆ จะไปสั่งสอนใครทั้งสิ้น อยู่ที่ว่าแต่ละท่านจะรับฟังแล้วพิจารณาอย่างไร ก็แล้วแต่แต่ละท่าน และที่สำคัญก็คือ หากไม่มีใครอาราธนา ผมก็จะไม่แสดงธรรม ไม่แสดงความคิดเห็น เพราะว่ายึดถือหลักตามแนวทางการปฏิบัติของพระภิกษุในพุทธศาสนา พระภิกษุนั้นท่านจะไม่เทศสั่งสอนใครหรอกครับ ถ้าหากไม่ได้มีการอาราธนา การอาราธนาก็หมายถึงความพร้อมในการที่จะเปิดใจรับฟัง ดังนั้นเมื่อเขาพร้อม ผู้ให้ก็ยินดีให้ แต่ถ้าไม่พร้อม เราจะไม่ไปเซ้าซี้ ไม่ไปตามไล่สั่งสอน เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ แล้วก็เมื่อเขาไม่เปิดใจ เขาไม่พร้อมที่จะรับ เขาก็จะมีความรู้สึกรังเกียจ ดังนั้นก็ไม่เหมาะสมด้วยกันทุกฝ่าย ก็ใช้หลักการนี้โดยลอกเลียนมาจากแนวทางการปฏิบัติครับ มีเด็กสถุนสามกีบเข้ามาเป็นประจำนะครับที่นี่ บางคนก็ถามคำถามอย่างโง่เง่า คือผมก็เข้าใจดีครับว่าเด็กยุคนี้ความรู้ต่ำมาก ความคิดไม่มีสัมมาคารวะก็น้อยลงมาก เพราะว่าถึงผมจะแก่กะโหลกกะลาอย่างนี้ ผมก็ยังสอนหนังสือ แต่ว่าช่วงหลังนี้ประมาณสักยี่สิบปีวันนี้ก็ไม่ได้สอนระดับปริญญาตรีแล้วนะครับ ก็สอนเฉพาะระดับปริญญาโทและปริญญาเอก แต่ผมก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของระดับความรู้ ผู้ที่มาเรียนวิชาที่ผมสอนอยู่เนี่ยว่ามันต่ำลงทุกปี ผมไม่มีปัญญาจะไปสอนวิชาพื้นฐานให้เขาแล้วครับ เพราะว่าผมรับผลผลิตมาจากการศึกษาในระบบปริญญาตรี และก็ก่อนหน้านั้นก็คือระดับมัธยมศึกษา เมื่อวัตถุดิบมันต่ำเนี่ยถ้าให้ผมผลิตสินค้าที่ดีเนี่ยมันทำไปไม่ได้หรอกครับ ก็เหมือนกับพ่อครัว จะเก่งกาจขนาดไหนก็ตามเถอะ แต่ว่าได้แป้งเน่าๆมา ได้น้ำมันพืชเหม็นหืนมา ได้ไข่ที่ใกล้หมดอายุเก่าแล้ว เอามาปรุงอาหาร ยังไงมันก็กินไม่อร่อย เพราะว่าเราไม่สามารถจะสร้างวัตถุดิบนี้ได้ ดังนั้นก็จะไม่ใส่ใจพวกเด็กสถุนที่เข้ามาถามนู่นถามนี่ เพราะว่าผมทราบดีว่ามันตั้งคำถามถ้าหากพวกที่ด่าก็ส่วนใหญ่ก็ด่าก็ด่าก็เรื่องของมัน แต่ว่าบางคนก็ถามแบบประชดประชานกันแน่กันแหน ให้เหตุผลโง่ๆ อย่างเช่นว่าเมื่อกี้ก็ดู เออ เขาได้ฉันทามติมาตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมไปขัดขวาง คำถามที่ผมไม่ตอบหรอกครับ คนถามเนี่ยมันโง่เกินกว่าที่จะเข้าใจ แล้วผมจะไปเสียเวลาทำไม ผมใช้เวลาเนี่ยให้กับคนดีๆ ดีกว่า เป้าหมายของผมก็คือเพื่อ ให้ข้อคิดแก่เด็กที่ดี มีปัญญา และพ่อแม่ผู้ปกครองได้นำไปพิจารณา ทุกๆเช้าถ้าวันไหนผมไม่ไปทำงานข้างนอก ผมก็จะเดินออกกำลังกายประมาณ ห้า กิโลเมตร ไปที่ปากซอยและไปที่วัดศาลาแดงใกล้ๆบ้าน แน่ละครับ พวกหมาเนี่ยเขาชอบผมแหละ เพราะผมชอบแจกขนมให้หมาผมชอบ แต่บางตัวมันก็ไม่ชอบ มันอาจจะเป็นศัตรูคู่อาฆาตมาแต่อดีตก็ได้ มันก็จะไล่เห่า เห่าบ้าง บางตัวนึงพยายามมากัด แต่ว่าเจ้าของก็ใส่ตะกร้อไว้เพราะกัดไม่เข้า พอพ้นออกมาผมก็เดินต่อ ผมไม่ไปสนใจจะไปต่อล้อต่อเถียงแล้วครับ ก็ไอ้ที่กัดผมก็รู้อ๋อไอ้ตัวที่กัดมันอยู่ที่หน้าร้านเฟอร์นิเจอร์ เขาก็ผูกไว้บางทีเขาไม่ผูกแต่เขาใส่ตะกร้อ วันนั้นมันมากัดน่องผมเนี่ยมันก็กัดไม่เข้า ผมรู้สึกมีอะไรมาชนน่องก็หันไปดูเห็นไอ้นี่กำลังพยายามจะทำร้ายผมอยู่ ก็แค่นั้นอ่ะได้ผมไปเตะมันเหรอครับ มันก็หมา แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่กล้าเดินตามเรามาไกลหรอก เพราะว่าพอพ้นถิ่นของมัน มันก็มีหมาเจ้าถิ่นในบริเวณอื่นใช่ไหมซึ่งเขาเป็นมิตรกับผม เรียกว่าเป็นแนวร่วมเป็นพันธมิตร ไอ้นี่ก็ไม่กล้าตามมา ก็แค่นั้น ผมก็พ้นระยะของมันไปก็จบ เหมือนกันครับ ผมก็ใช้หลักนี้แหละ เอ่อ เวลาไอ้เด็กสถุนสามกีบทั้งหลายเข้ามาเนี่ย ผมก็ลบมันทิ้งไป ไม่ได้ใส่ใจอะไร ถ้าท่านมัวแต่ เกลียดชังทะเลาะเบาะแว้งกับไอ้หมาข้างถนน ทุกตัวที่เห่าท่าน ท่านก็ไม่ต้องทำอะไร เป้าหมายผมสูงกว่านั้น ก็คือการให้ความรู้แก่คนทั่วไปได้มีหลักพิจารณา ไม่ได้สั่งสอนใครด้วยซ้ำไป ที่ช่องนี้ก็ช่องของผม ท่านก็คงทราบดี ตัวท่านก็มาเองนะครับ ผมเคยบอกให้ท่านกดไลค์กดแชร์กดละคงละครังอย่างคนอื่นไหม ผมไม่สนหรอกครับ ก็กดก็กด ไม่กดก็แล้วไป เพราะว่า ไม่ สิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการในเรื่องปริมาณ ผมมันเลยโค้งนั้นมานานแสนนานแล้ว ตอนนี้ก็ไม่พอไม่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ที่มีอยู่ก็มากเกินกว่าที่ต้องการจะใช้แล้ว วันนี้พอดีคิดถึงเรื่องอดีต ที่จริงแล้วเนี่ยผมเตรียมชุดนี้ไว้มาประมาณสองวันแล้วนะครับ แต่ผมงานเยอะมาก ผมก็ไม่มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟัง แต่อยากจะ ให้ท่านที่ สามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ถ้าหากสติปัญญาเนี่ย ท่านมองเห็นผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากมายโดยเฉพาะยิ่งในช่วงเวลานี้ที่เด็กสถุนเนี่ยมีมากเหลือเกินเด็กต่ำช้าไม่มีสัมมาคารวะวาจาถ่อยสถุนหยาบคาย เรียกว่าเต็มประเทศไทยไปหมด นี่แหละครับคือจุดเด่นคือข้อได้เปรียบ ของเด็กที่ดีเด็กที่มีความคิดเด็กที่เกิดในครอบครัวที่มีการอบรมสั่งสอนมีสัมมาคารวะ มูลค่าของตัวแต่ละคนเนี่ย จะสูงขึ้นเพราะท่านมีฐานให้เหยียบไงครับก็เด็กสามกีบมันถอยมันเยอะใช่ไหมมันก็แค่เป็นกระไดท่านเหยียบขึ้นไปตัวเด็กๆที่ มีความเห็นถูกนี้ก็จะโดดเด่นเป็นที่ต้องการ ไม่มีที่ไหนหรอกครับเขาอยากได้เด็กสถุนสามกีบเข้าไปเกะกะอยู่ในองค์การของเขา แม้แต่บริษัทไอ้ตีอ่ะคิดเลยว่าครับมันอยากได้เด็กพวกนี้ ลูกไอ้ตีอ่ะมันก็ยังไม่ยอมให้มา ลองแลกแหกกระเชอเหมือนไอ้เด็กโง่ที่มันหลอกมาใช้เลยท่านก็ลองพิจารณาดูง่ายๆแค่นี้ไอ้เด็กพวกนั้นยังไม่เข้าใจ ดังนั้นอ่ะผมก็ต้องการจะให้สิ่งที่ถูกต้องเป็นข้อคิดนะครับวันนี้จึงกำหนดหัวข้อในเรื่องการครองงาน เป็นประสบการณ์ตรงที่ผมเนี่ยได้รับมาแล้วก็ได้รับวิบากจนกระทั่งมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการและชีวิตครอบครัวมาจนทุกวันนี้ นานแล้วครับประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ เนี่ย ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสี่สิบปีมาก่อน ผมเป็นพันตรี ก็มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกทริปนั้นได้รับคำสั่งให้ไปที่ประเทศอินเดียและโปแลนด์แล้วก็ไปประชุมอีกต่อที่ประเทศเช็กโกสโลวาเกีย ในสมัยนั้นเขายังไม่แยกเป็นประเทศเช็กและก็สโลวาเกียนะครับก็เป็นประเทศรวมกันเมืองหลวงคือกรุงวอร์ซอ เนื่องจากว่าไปยุโรปครั้งแรกเลยตื่นเต้นมากก่อนหน้านั้นผมก็ไปในเอเชียเพราะมีคำสั่งให้ไปประชุมที่พม่าบ้างฟิลิปปินส์บ้าง ไม่เคยได้ไปยุโรป แล้วนี่โปแลนด์เนี่ยผมใฝ่ฝันมากเพราะเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ เขามีความยิ่งใหญ่มาแต่อดีตเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรปรัสเซียแล้วก็ผ่านการรบในสงครามโลกครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งมาถึงสองครั้งประสบความสูญเสียผู้คนถูกทารุณโหดร้ายจากไอ้พวก นายทหารนาซีเยอรมันพวกเกสตาโป จนกระทั่งฆ่าถูกฆ่าตายไปนับล้านล้านคน มีโอกาสได้ไปกรุงวอร์ซอก็ดีใจ ผมไม่ทราบหรอกครับว่าหัวหน้าคณะท่านก็คือพล โทสิทธิชัย อิสรางกูล ณ อยุธยาเพราะผมไม่เคยรู้จักท่านผมย้ายไปอยู่หน่วยงานนั้นก็แค่ไม่กี่เดือน ปรากฏว่า ท่านก็ไม่ได้เจาะจงใคร ผมก็ไปตามคำสั่งจากหน่วยเหนือเท่านั้นเอง แต่ท่านสิทธิชัย อิสรางกูล ณ อยุธยาเนี่ยเป็นผู้ที่ผมมีความเคารพศรัทธา มีความชื่นชม ผมอยากจะมาเล่าเรื่องชีวิตสมถะของท่าน และทำไมท่านถึงมีความพอใจที่จะเรียกใช้ผมต่อมาภายหลังอีกหลายครั้ง ผมก็ได้มีโอกาสไปต่างประเทศมากมาย เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือความกรุณาของท่านที่เอาผมไปเป็นนายทหารคนสนิท เริ่มต้นพอได้รับคำสั่งให้ไปประเทศแรกก็คือที่อินเดีย ก็มีการมีการมีกำหนดที่จะประชุมกันหลายครั้งเหมือนกัน เนื่องจากว่าท่านสิทธิชัยเนี่ยท่านเป็นคนแปลก ที่จริงแล้วนะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าคณะยศถึงพลโทเนี่ย ท่านสามารถจะพักห้องเดี่ยวได้ ท่านก็มีตามตามสิทธิของท่าน แต่ท่านไม่ ท่านก็บอกว่าไม่ต้องจัดห้องเดี่ยวให้ท่าน ท่านจะอยู่ห้องคู่ก็คืออยู่กับผม ซึ่งท่านยังไม่เคยรู้จักผมก่อนหน้านั้น ผมก็สงสัย เอ๊ะ เราก็กลัวที่จะไปทำอะไร กระโดกกระเดก พออยู่ห้องเดียวผู้ชาดับสูง ผมเป็นแค่พันตรีเอง ก็ระมัดระวังตัว ก็ปรากฏว่าในขณะที่เท่าที่พักไป ท่านก็เตรียมการต่างๆ ปกติแล้วหน้าที่ของ Personal Staff หรือว่านายทหารคนสนิทเนี่ย ตัวหนึ่งก็คือการกลั่นกรองเตรียมสปีดเตรียมคำกล่าวให้กับหัวหน้าคณะ ซึ่งผมก็เตรียมการไปเรียบร้อยแล้วครับ ในการประชุมอย่างเป็นทางการมันก็ต้องมีการกล่าวเป็นสปีดที่เป็นทางการ ก็พยายามจะใช้ศัพท์ที่ถูกต้องเหมาะสมไป แล้วก็ปรึกษาท่านนั้นท่านนี้ก็ได้มาเรียบร้อยรายงานท่านไป เพราะตอนกลางคืนก่อนที่จะมีการประชุมในครั้งแรก ท่านก็เอาสปีดมาดู แล้วท่านก็นั่งเขียนเขียนเขียนอะไรของท่าน ผมก็ดูเอ๊ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นา แค่หน้ากว่าๆเท่านั้นเองอะท่านก็นั่งดูท่านก็ปรับแต่งไปเรื่อยจนลงในที่สุดน่ะ ท่านก็ร่างของท่านเอง โดยอาศัยโครงเนื้อหาต่างๆที่ผมเตรียมไว้เท่านั้นแหละครับ ผมเชื่อว่าไม่ใช่เพราะผมร่างไม่ดีหรอกครับ แต่ผมเชื่อว่าท่านมีความรู้ทางภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีเลยนะครับ และท่านก็ต้องการทำอะไรตามที่เป็นบุคลิกของท่าน ถึงเวลาก็ขึ้นไปเป็นไปตามวาระ พอเสร็จภารกิจที่อินเดียก็เดินทางต่อไปที่กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ วอร์ซอเนี่ยก็คือนครแห่งดนตรี ท่านคงเคยได้ยิน นักดนตรีเอกของโลก ท่านโชแปง ท่านโชแปงท่านก็เก่งทางด้านเปียโน ผมก็มีโอกาสไปที่สวนโชแปง แล้วก็มันมีจุดที่เป็นจัตุรัสกลางเมือง คือท่านพลโทสิทธิชัยอิสรางกูล ณ อยุธยา ท่านเป็นทหารม้า ท่านเป็นทหารม้าที่ไม่กินเหล้า ท่านไม่สำมะเลเทเมา ท่านสมถะเหมือนกับนักบวชเลยนะครับ ท่านอ่านหนังสืออย่างเดียวครับ กลางคืนเนี่ยก็อยู่ในห้องเดียวกัน ท่านก็นั่งอ่านหนังสือไปเรื่อย ผมก็นอนดูทีวงทีวีไป เสร็จแล้วก็หลับ มันไม่รู้กรนรบกวนท่านหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตอนหลังเนี่ยผมไป ไปสร้าง ไปสร้างกรรมให้ท่านหนัก ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังต่อไป พอมีเวลาว่างจากงานราชการ ท่านก็ชวนผมสองคนไปที่จัตุรัสนี้ เพราะท่านทราบมาว่ามีการขายพวกภาพวาด ปรากฏว่าที่ประเทศนั้นน่ะ เขามีกฎหมายห้ามนำภาพเขียนที่มีอายุ ก่อนปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ออกนอกประเทศ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนท่านตอนต้น เอ่อ เยอรมันมันเข้ามาขโมยทรัพย์สินของเขาไปมากมายเหลือเกิน งั้นของเก่าของแก่เขาจึงหวง แต่ สิ่งใดก็ตามที่สร้างขึ้นหลัง หนึ่งเก้าสี่ห้า เขาอนุญาตได้ เพราะว่ามันก็เป็นรายได้เข้าประเทศของเขานะครับ ก็เดินไปดูที่จัตุรัสก็มีแผงขายพวกภาพวาดเนี่ยมากมายอย่างที่ผมนำรูปมาให้ดูนะครับ ก็ปรากฏว่าท่านเป็นทหารม้า ท่านชอบ มีรูปม้า ม้าเดี่ยวม้าฝูงม้าอะไรก็ไม่รู้ ท่านก็ชอบดูจังเลย แล้วเสร็จแล้วท่านก็อยากได้อยู่ สองสามภาพ แทนที่ท่านจะไปถามให้คนขาย ท่านก็บอกผม เฮ้ย ไอ้ภาพนี้แถวถามนี่เท่าไหร่ อ่ะ ต่อได้ไหมอย่างงู้นอย่างนี้นะ ผมก็งง เอ๊ะ ท่านก็พูดภาษาได้ดีดีกว่าผมอีก ทำไมท่านไม่ต่อเอง <laughs> ก็ไม่รู้แหละ อาจจะเป็นบุคลิกของท่านนะครับ ก็ซื้อภาพวาดมา แล้วท่านก็จะชอบไปตามร้านหนังสือ ประมาณปี สามสามสามสี่ เนี่ย ราคาของสินค้าต่างๆที่ประเทศโปแลนด์เนี่ยถูกมากครับ ก็เพียงพอๆกับที่เมืองไทยอ่ะ ตอนนั้นผมลองคำนวณดูแล้วนะ ถ้ามีรายได้ประมาณสักเดือนละ สี่พัน บาทในเมืองไทยนะ อยู่ที่เช็กหรืออยู่ที่โปแลนด์สบายเลยนะ ของไม่แพง ตอนนั้นเขาเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งมีการปรับเปลี่ยนเลิกระบบคอมมิวนิสต์ไปใหม่ๆ ก็สะดวกดี และท่านก็สมถะ ท่านก็เดินใส่รองเท้าผ้าใบ ผมก็งงเหมือนกันนะครับ ว่า เอ๊ะ ตอนแรกทำไมท่านเวลาไปไหนก็จะชวนไปด้วยตลอดเวลา ก็ปรากฏว่า ท่านก็ให้การส่งเสริม พอมาทราบทีหลังว่าทำไม ต่อมาต้องไปต่างประเทศอีกหลายทริปเนี่ย ท่านยังหนีผมไปเสมอ ไปฮาวาย ไป เอ่อ วอชิงตัน หลายครั้ง คือไปผมไปราชการที่อเมริกาเนี่ย สี่ครั้ง ไป ไปเที่ยวส่วนตัวสองครั้ง ก็ ทุกครั้งที่ท่านไป ท่านก็เจาะจง ตอนนี้ก็เจาะจงมาเลยว่าผมได้เป็น personal staff หรือว่าเป็น นายทหารคนสนิท ตำแหน่งนายทหารคนสนิทเนี่ยไม่ใช่เลขานะครับ มันเยอะกว่าเลขามาก ถ้าหากเทียบเคียงกันทางตำรวจเขาเรียก นายเวร ทางพวกมหาดไทยเขาเรียกว่าอักษรเลข ส่วนฐานเรือเขาเรียกว่านายธง ฐานบกกับฐานอากาศเรียกคำเดียวกันคือนายทหารคนสนิท ไมารู้แปลว่าอะไร แต่ถ้ามาดู จากรากศัพท์ภาษาอังกฤษก็จะเข้าใจ Personnel Staff ก็คือฝ่ายอำนวยการประจำตัว หน้าที่เราจิปาถะเตรียมการกลั่นกรองเอกสาร แม้แต่การตรวจ paper ที่ส่งมาจากหน่วยล่างแล้วเนี่ย ขึ้นมาถึงผู้บัญชาเนี่ยก็ต้องกลั่นกรองอีกชั้นหนึ่ง ตั้งแต่ตัวสะกด ย่อหน้า การัน ทุกบรรทัดไปจนถึงเนื้อความ จึงเรียกว่า Personal Staff ซึ่งก็ไม่เหมือนกับเลขา มีงานพิเศษท่านต้องการคนไว้วางใจ ก็จะมอบให้นายทหารคนสนิทไปติดตามดู บางอย่างเป็นเรื่องลับ จะไปแพร่งพรายคนอื่นก็ไม่ไว้ใจ ก็ให้นายทหารคนสนิทฉะนั้นขอบเขตจึงกว้างมาก ตั้งแต่การไปต่างประเทศครั้งแรกกับท่านเนี่ย ผมก็มีโอกาสเป็น Personal Staff ครั้งแรก แต่เป็นตำแหน่งเฉพาะกิจ เพราะว่าผมทำหน้าที่เป็นทศท่านเฉพาะตอนที่ไปต่างประเทศเท่านั้น กลับมาแล้วก็จบ ผมก็กลับไปที่หน่วยงานเดิมของผม ไม่ได้ติดตามกันไปตลอดไม่ใช่นะครับ ผมก็เตรียมการอย่างที่บอกแล้วว่าได้เตรียมสปีดที่เรียบร้อย พร้อมกันนั้นผมจะมีการสรุปให้ท่านฟัง ท่านไม่ได้สั่งว่าพรุ่งนี้ คือที่จริงท่านก็มีตารางเหมือนกับผมเนี่ยแหละครับ แต่ผมก็คาดการณ์นะว่าท่านเป็นผู้ใหญ่แล้ว ท่านจะมานั่งดูเวลานาทีต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะต้องมาให้ความสำคัญ เพียงแต่ว่าเราต้องเตือนท่าน พรุ่งนี้นะเช้าจะไปพบใคร จะต้องพูดเรื่องอะไรนะ แล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่ กลางวันไปกินที่ไหน กำหนดการที่ท่านรู้อยู่แล้ว แต่ผม warning หรือทำแจ้งเตือนท่านตลอด พร้อมกันนั้นยังไม่พอ ขณะที่เดินทางไปต่างประเทศ ตั้งแต่เริ่มต้นที่อินเดีย แล้วก็ไปที่วอร์ซอ แล้วไปที่เชโกสโลวาเกีย นครหลวงคือกรุงปรากอ่ะ ผมหาข่าวอีกซ้ำไปว่า พรุ่งนี้จะมีการประชุม ใครจะมาประชุมบ้าง ฝ่ายเราที่เป็นคนไทยเรารู้ ท่านทูตมาแน่ แล้วก็คณะของเรา ส่วนฝ่ายต่างชาติล่ะ เขามีใคร เขาก็จะส่งชื่อมาอย่างเป็นทางการเหมือนกันนะครับ เพราะก่อนไปแล้วก็ประสานกับผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประเทศของเขาแล้วที่อยู่ในเมืองไทย แล้วพอไปถึงก็ confirm กับทางสถานทูตไทย และทางหน่วยงานที่เป็นของต่างชาติด้วย ก็ได้ชื่อมาแล้ว แต่ผมไปค้นมากกว่านั้น ผมไปสอบประวัติเท่าที่ทำได้ช่วงเวลาจำกัด ว่าท่านผู้เนี้ยพื้นฐานยังไง เรียนจบมาทางไหน สถาบันใด ทำงานในอดีตเป็นยังไงบ้าง มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่าลืมนะครับ ในช่วงเวลานั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ต มันไม่ได้ค้นอะไรกันง่ายๆ แต่ว่าก็มีทางที่จะแก้ไขก็คือติดต่อไปที่กระทรวงการต่างประเทศ ในกระทรวงการต่างประเทศของเราเนี่ย เขาจะมี บุคคลที่รับผิดชอบประเทศนั้นประเทศนั้นโดยเฉพาะ เขาจะเรียกว่าโต๊ะ เช่น โต๊ะอเมริกา โต๊ะแคนาดา ก็คืออยู่ในกรมอเมริกา ส่วนกรมยุโรปก็จะมีโต๊ะโปแลนด์ โต๊ะเช็กโกสโลวาเกียอย่างเนี้ย ดังนั้นคนที่อยู่โต๊ะเนี้ยเขาจะเชี่ยวเรื่องนี้โดยเฉพาะ ก็ถามเขาไป เขาไม่รู้เขาจะติดต่อสถานทูตไทยที่ต่างที่ประเทศนั้นๆให้ ก็ส่งข้อมูลมา อันนี้ผมก็เตรียมการส่วนหนึ่ง แต่มันเชื่อไม่ได้ เมื่อถึงเวลาใกล้จะปฏิบัติ เช่นวันพรุ่งนี้จะมีการประชุม เขาอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงก็ได้ ก็ต้องทำย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นใคร จากนั้นก็ทำเป็น list ไม่มีคอมพิวเตอร์นะ พิมพ์ดีดก็ไม่เอาไป ก็เขียนด้วยมือเนี่ยแหละครับ พยายามเขียนช้าๆหน่อย ตัวบรรจงให้ท่านอ่านง่ายๆ แล้วก็นำเสนอผู้นี้นะ คนนี้จะไปเป็นประธานทางฝ่ายนู้นนะ เขาจะพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ประวัติเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ warning ท่านไปเป็นระยะระยะ ทุกวัน ถึงแม้เราจะบอกท่านล่วงหน้าแล้ว แต่ว่าในวันนั้นก็ต้องย้ำเตือนขึ้นไปอีก ท่านก็ไม่ต้องลำบากในการที่จะไปนั่งคิดอะไรมากมายนัก เป็นการบรรเทาภาระให้กับผู้บังคับบัญชา ผมก็ตอนนั้นผมไม่เรียนเส ผมก็ไม่ได้ รู้เรื่องอะไรมากมาย แต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ท่าน มีความเมตตา ที่จะให้ผมไปเป็น personal staff ตลอดระยะเวลา ท่านไปต่างประเทศครั้งใดก็ตามเนี่ย ท่านก็ต้องระบุไปเลยว่าเอาไว้นี่ไปด้วย ผมก็ได้ไปกับท่านหลายครั้ง อีกประการหนึ่ง ครั้งต่อมานะครับ ผมจำปีไม่ได้แล้ว ผมไปฟิลิปปินส์ประมาณสามครั้งเหมือนกัน ก็ท่านก็เป็นหัวหน้าคณะ แน่ละครับ ผมก็ต้องพักห้องเดียวกับท่านแหละ เพราะท่านไม่นอนเดี่ยวนี้ ปรากฏว่าผมไม่สร้างกรรมให้ท่านหนักเลย เพราะว่าไปฟิลิปปินส์ อันนั้นไปครั้งแรก ผมจำปีไม่ได้แล้วนะครับ ฟิลิปปินส์เนี่ย ตอนนั้นอะมาโกสมันทำประเทศพินาศหมดแล้ว ทุกอย่างก็ราคาถูก ผู้คนก็อดอยาก ไม่มีจะกิน โรงระบำจ้ำบะเนี่ยเต็มเมืองมะนิลาไปหมดเลย เบียร์ซานมิเกล ขวดละหกบาท ในช่วงเวลานั้นผมก็ยังกินเหล้ากินเบียร์อยู่ กลางวันประชุมทำงานราชการเสร็จแล้ว ท่านก็กลับห้องไปเพราะว่าท่านกับผมเที่ยวคนละตลาดกันไปแค่ไม่ได้ ผมก็ขออนุญาตท่านบอกคืนนี้ผมขออนุญาตไปดูระบำโปนะครับ ผมอยากดูจ้ำบะ ไม่เคยเห็น ท่านก็เออเออไป ผมก็ไป ก็ มีไอ้ตำรวจฟิลิปปินส์ก็พาไป อย่างที่บอกแล้วซานมิเกลขวดละหกบาท ถูกกว่าน้ำอีก กินกันเละเทะไปหมดเลย และไอ้ระบำจ้ำบะของฟิลิปปินส์เนี่ย มันเต้นไม่มีเลิกนะ มันไม่ใช่ว่าจบชุดนี้แล้วต้องเข้าโรงไปรออีกพักหนึ่งกว่าจะไม่มีครับ จบชุดนี้ปุ๊บ กลับเข้าหลังเวทีชุดใหม่ออกมาหมุนกันไปตลอดเลย ก็อยู่นั่นทั้งคืนนะ แล้วก็ผมก็มีโอกาสไปรู้จักกับแคชเชียร์ที่นั่น เขาก็เรียนมหาลัยซานโตโทมัส ชื่อจิงกี้ อันนั้น พอวันต่อมาเป็นวันหยุด จิงกี้เขาพาผมไปเที่ยวที่มะนิลา กลางคืนก็ไปเที่ยวกันอีก ตกลงแล้วช่วงนั้นอ่ะ ผมไม่ได้นอนหนึ่งวัน กับหนึ่งคืน พอคืนที่สอง ผมไม่ทราบท่านไปไหน ผมกลับมาที่ห้องก่อน ผมก็นอนหลับสลบเลยครับ ปรากฏว่าผมก็ลืมไปว่าผมล็อกประตูห้องคล้องโซ่ไว้ด้วย พอตื่นเช้าขึ้นมาใช่ไหม เพราะว่าไม่นอน <laughs> ทั้งคืนก่อนหน้านั้นอ่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่รู้เรื่องก็เห็นท่านเดินอยู่ในห้องแล้ว เตรียมจะอาบน้ำ ท่านก็แบบไม่พูดอะไรก็บอกว่า ท่านก็ถามว่าเป็นไงเมื่อคืนสนุกไหมนอนหลับพลอยเลยนะ เราก็ยิ้มยิ้มไม่รู้ท่านมาไม้ไหน ต้องสงวนท่าทีไว้ก่อน ท่านก็สักพักหนึ่งเห็นไม่พูดอะไร ท่านก็บอกว่า เออ แล้วคืนนี้ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะไม่ล็อกประตูไว้ละ ผมก็นึกได้ โอ้ เมื่อคืนคุณล็อกประตูไว้นี่หว่า เฮ้ย แล้วท่านเข้ามาได้ยังไง ผมก็หนาวเลยนะครับ <laughs> ท่านก็ บอกว่าตอนหลังนะครับ ผมไปถามไม่บ่อยเบื่ออะไร ถามว่าเข้ามาได้ไง เมื่อคืนล็อกประตูไว้ เพราะว่าไอ้โซ่มันก็ยังอยู่ใช่ไหม โซ่ไม่มีรอยตัด ท่านก็บอกอ่าไอ้บ่อยไอ้ที่โรงแรมน่ะก็บอกเมื่อคืนนี้เขาตะโกนทุบประตูเรียกอยู่ทั้งตลอดดังลั่นไปหมดเลยอยู่ก็ไม่ตื่น ก็ไม่ทราบเหมือนกันจนป่านนี้ผมไม่กล้าถามละว่าเข้ามาได้ไง ท่านก็ไม่ได้โกรธอะไรนะครับ ท่านก็แค่เย้าๆเท่านั้นเอง แล้วต่อมาก็มีข่าวหลังจากนั้นอีกนะกลับมาเมืองไทยแล้วล่ะครับ ก็มีข่าวว่าท่านจะไปเป็นผู้บัญชาการหน่วยงานของผม ท่านก็มาเกริ่นๆ อนุชาติ ถ้าผมมาเป็นผบ.เนี่ย คุณมาเป็นทสนะ ผมก็ขำอ่ะ นิสัยอย่างผมนะเป็นทสใครไม่ได้หรอกครับ ประเภทอยู่ถาวรน่ะ ผมไม่หิ้วกระเป๋าเดินตามถือหมวกเดินตาม มันไม่ใช่ ลักษณะของผม ผมก็ยิ้มยิ้มไป แต่ก็ท่านก็ไม่ได้มานะครับ ท่านก็ไปเติบโตเป็นพลโทแล้วก็พลเอกที่อื่น ปรากฏว่า ท่านก็เปลี่ยนภพไปสักสิบกว่าปีแล้ว ทราบมาว่า ภรรยาท่านเป็นแพทย์หญิงอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ แล้วท่านก็ไปรับภรรยา ท่านก็เกิดอาการหัวใจวาย แล้วก็ พลัดล้มลงมาจากบันไดข้างบนไอ้ตึกตรวจโรคโรงพยาบาลพระมงกุฎบันไดมันสูง ท่านก็เปลี่ยนภพไป ผมก็นึกถึงในเรื่องนี้ แล้วผมยังสงสัยตอนแรกๆว่าเอ๊ะ ทำไมท่านมาเมตตามากมายนัก เพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยรู้จักกัน ไปรายการด้วยกันครั้งเดียว พอครั้งต่อๆมาท่านเจาะจงให้ไปด้วยทุกครั้ง จนกระทั่งท่าน ท่านโคจรไปที่อื่นนะครับ ท่านไปได้พลเอกหน่วยห่างกันก็ ก็ไม่ค่อยได้เจอกัน ผมก็มามองดู ผมก็เดาเองว่าน่าจะเป็นเพราะว่าท่านสะดวก ที่ได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ก่อนที่จะไปประชุมทางการทั้งหลายเนี่ยนอกจากผมหาข่าวทางที่ได้นำเรียนมาแล้วเนี่ยผมทำสิ่งที่เรียกว่า Chairman Guide Chairman Guide ชื่อมันก็ตรงตรงตัว หัวข้อในการประชุมแต่ละครั้งเนี่ย ผู้ที่เข้าร่วมประชุมเขาจะต้องมีข้อมูล ยิ่งระดับสูงยิ่งต้องมีข้อมูลเยอะ แต่คนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงนั้นท่านไม่มีเวลาอ่านมากมาย เพราะท่านต้องคิดเรื่องสำคัญเยอะแยะ ดังนั้นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของฝ่ายอำนวยการ หรือว่าฝ่ายเสประจำตัว ก็คือรวบรวมข้อมูลทั้งหมดในรายละเอียด แล้วก็ทำการสรุปข้อมูลนั้น ให้มันย่นย่อลงมา ให้ง่ายในการทำความเข้าใจ แต่ข้อมูลทั้งสองส่วนเนี่ยมันจะต้องอยู่ในเล่มเดียวกัน เพื่อเวลาท่านอ่าน ข้อมูลที่เราสรุปไปแล้ว ท่านสนใจหัวข้อไหนต้องการข้อมูลละเอียดเพิ่มเติม ท่านจะได้พลิกกลับไปหาได้เลย ไม่ใช่กลับมาถามอีก อันนั้น Chairman Guide ที่ผมทำเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนา ก็นำเรียนใส่แฟ้มให้ท่านทุกครั้ง อย่างที่ผมเรียนแล้วท่านขยันมาก ก่อนการประชุมท่านก็จะเตรียมการอ่าน เตรียมตัวทั้งเรื่อง speech ทั้งเรื่องเสื้อผ้า ก็ผมนอนอยู่ในห้องเดียวกันผมก็นอนดูท่าน แกล้งทำเป็นหลับๆบ้างท่านดูที่ท่านทำยังไง ท่านเนียบมากครับ ปรากฏว่าท่านก็ประสบความสำเร็จชีวิตราชการของท่านก็เจริญเติบโตจนถึงจุดสูงสุดก็เป็นพลเอก ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเหตุนี้เอง ผมก็รำลึกถึง บุญคุณของท่านในการสั่งสอนมาตลอดเวลา ผมก็นำภาพของท่านมาให้ดูเป็นที่ระลึก ตามที่เห็นในภาพต่างๆเหล่านี้นะครับ ภาพหมู่ท้ายสุดเนี้ย ก็ถ่ายที่โปแลนด์ครับ ท่านก็ยืนอยู่ทางด้านซ้ายสุดของรูปที่ผมวงกลมสีแดง ส่วนผมเนี่ยก็อยู่ทางด้านขวา ผมก็เก็บเกี่ยวข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่ผมทำคลิปต่างๆเนี่ยมาร่วมพันคลิปแล้วเนี่ย เพราะผมเห็นว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้มีประสบการณ์ดังที่ผมได้เจอ ที่ผมได้อย่างนี้ ได้มีโอกาสไปต่างประเทศถึง สี่สิบหก ประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่เลยก็เพราะว่าเป็นวิบากที่ผมได้รับมา ซึ่งไม่เหมือนกับคนอื่นเขา ผมเสียดายสิ่งที่ผมได้เห็น เพราะว่าผมไปในสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมันเข้าไม่ได้ สิ่งที่คนทั่วๆไปเข้าไม่ถึง แล้วก็ได้รับข้อมูลที่ไม่เหมือนคนอื่นเขา ในส่วนที่เปิดเผยได้ผมก็อยากจะนำมาเรียนถ่ายทอดไว้ เป็นการเพิ่มพูนข้อพิจารณา ให้ท่านมีประสบการณ์ทางอ้อมเยอะๆ จะได้เท่าทันความเลวทรามต่ำช้าต่างๆที่มันรอบตัวเราอยู่ในขณะนี้ นั่นเป็นเจตนารมณ์ที่ผมตั้งใจเอาไว้ครับ สรุปได้ว่า แชร์แมนไกด์ก็ดี การ สรุปรวบรวมข้อมูลข่าวสารให้กับผู้บัญชาก็ดีเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งและส่วนสำคัญด้วย ที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จในการปฏิบัติราชการจนกระทั่งมีฐานะอยู่ในขณะนี้ก็อยากจะมาถ่ายทอดให้ท่านได้ลองนำไปพิจารณา ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ